สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ update GTA Online ประจำสัปดาห์กันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็มีอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ ไม่มากและก็ไม่น้อยจนเกินไปสำหรับคนที่ยังไม่มีเนี่ยกว่านะครับเรามาดูกันดีกว่าครับ อย่างแรกนั่นคือส่วนของธุรกิจนะครับ นั่นก็คือ Night Club ครับ Night Club ในราคาลดลงมา ราวๆ น่าจะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ แต่ในส่วนของ Renovate ไม่มีส่วนลดนะครับ จะสังเกตจากด้านนี้จะเป็นราคาเต็ม โอเคครับ ต่อมาในส่วนของยานพาหนะนะครับ รถต่างๆ อย่างแรกก็คือ นี่ ร้าน Southern San Andreas นะครับ ร้านเหลืองมีอยู่หนึ่งคัน นั่นคือนี่ครับ D-Class Hot Ring Saber ก็สำหรับเล่นในโหมด Hot Ring นะครับ ก็โอเคครับ ซื้อไปเล่นๆก็ซื้อได้ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าในรูปแบบปกติรถนี้ไม่ค่อยจะมีประโยชน์เลยครับ <laughs> ก็ถ้าใครไม่คิดจะใช้ก็คงไม่ต้องซื้อครับ ส่วนใน Warstock นะครับ มีอยู่สอง ก็คือนะครับ มี บี สิบ Strike Force นะครับ ใครยังไม่มีก็ซื้อมาเล่นได้เลย แนะนำเลย เป็นเครื่องบินที่ไม่ได้หรูนะครับ ไม่ได้ดีจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้แย่ครับ แล้วอันที่สอง Officer เวอร์ชันหนึ่ง ก็แนะนำว่าเอามาใช้กันสำหรับคนที่ชอบความเร็ว แต่ว่ายังอยากอยู่บนถนนอยู่บ้างนะครับ ก็สนุกดีครับสำหรับ Officer หนึ่งนะครับ สัปดาห์นี้ในมีอยู่กันเท่านี้ แต่อย่างอื่นคือการขายกล่องนะครับ เครสของ ซี อี โอ ตอนนี้ราคาคูณสองนะครับ ราคาคูณสอง ใครอยากทำเงินก็เก็บกล่องกันได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ แล้วมาพบกับ update ประจำสัปดาห์ในวันที่ เจ็ด เดือนพฤษภาคมนะครับ เป็นเดือนหน้าแล้ว ไว้พบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ